กลับมาที่ Sacred Summit กุนซือวิญญาณดาบหลงหยวน หลังจากที่หลงหยวนได้ฟังรายงานทั้งหมดจากโมเย่แขกผู้ไม่คาดคิดก็มาเยือนถึงที่ หลงหยวนที่เห็นก็รีบชักดาบออกมาทันทีแต่อีกฝ่ายก็ยังใจเย็นแนะนำตัวเองพร้อมกับบอกว่าตนไม่ได้มาร้ายอีกทั้งยังหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้ร่วมมือกันหลงหยวนจึงถามกลับไปว่าอีกฝ่ายต้องการอะไรแอดลิบิตัมจึงหัวเราะพร้อมกับยื่นข้อเสนอให้มากมายและบอกจะช่วยเติมฝันให้กับหลงหยวนเอง เพียงแค่เขาช่วยปลดหมอกที่ปกคลุมเขาศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เพื่อให้ทัพเดสเปียบุกได้เต็มที่หลงหยวนจึงตอบกลับไปว่าตนไม่มีเหตุผลที่จะต้องทรยศเผ่าวิญญาณดาบแอดลิบิตัมก็หัวเราะขึ้นมาอีกครั้งพร้อมกับบอกกลับไปว่านายของเขารู้หมดแล้วทั้งเรื่องจิตมืดของเขาและเรื่องที่หลงหยวนแยกดาบจิตแท้ของตนไว้กับลูกศิษย์เพื่อไม่ให้เขาแห่งสัจจะของจุนจุนตรวจสอบได้แท้จริงแล้วชายผู้นี้ล้วนเต็มไปด้วยความทะเยอทะยานที่จะขึ้นปกครอง Sacred Summit ขาดแต่เพียงโอกาสเท่านั้น หลังการเจรจาสิ้นสุดลง หลงหยวนก็ยิ้มออกมาณใจกลาง Sacred Summit ที่นี่รู้จักกันในชื่อซีโนเต้เอเนียนเครโด ภายในนี้มีสิ่งก่อสร้างที่เหมือนจะเป็นแหล่งกำเนิดของหมอกที่คอยเป็นปราการให้กับ Sacred Summit อีกทั้งยังเป็นที่อาศัยของเผ่าไอซ์เจดสิ่งมีชีวิตที่มีความสง่างามราวกับหยก อัลบัสและเอเคเซียได้รับการต้อนรับจากเหล่าไอซ์เจดเป็นอย่างดีและได้เข้าพบกับผู้ที่ต้องการเจอกับทั้งสองไอซ์เจดคอสโมคลอ และคอสโมคลอ ก็ได้เล่าให้ทั้งสองฟังถึงเหตุผลว่าทำไมจึงขอให้เฉิงอิงนำพวกเขามาที่นี่ จากภาพนิมิตของเธอ ได้เห็นภาพหายนะของโลกที่จะล่มสลายโดยเหล่าเดสเปียโชคร้ายที่พลังของราชินีไอซ์เจดคนต่อไปยังเลือนลางเกินไปสำหรับตอนนี้ อีกทั้งเธอยังเด็กเกินไปที่จะต้องแบกภาระนี้ไว้ไอซ์เจดอาเจรินด้วยเหตุนี้อัลบัสและเอเคเซียจึงเป็นกุญแจสำคัญในการโค่นเหล่าเดสเปียคอสโมคลอจึงขอความช่วยเหลือจากทั้งสอง แต่ก่อนที่ทั้งคู่จะตอบตกลง ก็ถูกขัดจังหวะโดยหลงหยวนที่มาพร้อมกับดาบอีกเล่มที่ชิงมาจากโมเย่จากนั้นก็ได้ประสานดาบวิญญาณทั้งสองของเขาเพื่อกลายร่างเป็นวิญญาณดาบแห่งหายนะเข้าจู่โจมคอสโมคลอหวังจะปิดชีพ แต่การโจมตีนั้นก็ถูกสกัดไว้ได้ทันโดยเฉิงอิงและไอซ์เจดครีเอชั่นคิงฟิชเชอร์ในขณะที่หลงหยวนดึงความสนใจเฉิงอิงและเหล่าไอซ์เจดอยู่อาลูเบอร์ก็ได้ปรากฏออกมาพร้อมกับโฮต่อหน้าอัลบัสและเอเคเซียทำการเข้าผนึกและกลืนพลังของอัลบัสด้วยโฮแต่เอเคเซียก็ช่วยปลดผนึกอัลบัสไว้ได้ทันก่อนที่พลังทั้งหมดจะถูกช่วงชิงไปถึงกระนั้น ก็เพียงพอที่จะให้อาลูเบอร์แปลงร่างเป็นมังกรเพลิงยุคศักดิ์สิทธิ์ได้ มังกรเพลิงผลาญลูเบเลียน เมื่อการเปลี่ยนร่างเสร็จสิ้นอาลูเบอร์ก็ได้โจมตีไปที่เฉิงอิงกับคิงฟิชเชอร์ทีเผอในขณะที่ทั้งสองกำลังรับมือกับหลงหยวนอยู่ ทำให้คอสโมคลอและเฉิงอิงรู้ได้ในทันทีว่าตนคงต้านไว้ได้ไม่นานทั้งคู่จึงตัดสินใจฝากชะตากรรมของตนเข็นพลังทั้งหมดที่มีส่งมอบให้กับอัลบาสด้วยพลังที่รับมาจากทั้งสองก็ได้ทำให้อัลบาสใช้พลังวิญญาณดาบใดกลายร่างเป็นมังกรคมศาสตราผลึกเยือกแข็งมิราเจตเข้าจู่โจมหลงหยวนในทันทีด้วยแรงโทสะของเขา หลังจากจัดการกับหลงหยวนได้แล้วอัลบาสก็หันความสนใจมาที่อาลูเบอร์ทั้งสองต่างขับเคี่ยวกันอย่างดุเดือดปลดปล่อยพลังเปลวเพลิงและผลึกเยือกแข็งอย่างรุนแรงดึงดูดทุกสายตาของทุกคนที่อยู่เบื้องล่างการปะทะของพวกเขาก่อให้เกิดสนามพลังอันมหาศาลจนกระทั่งพลังของทั้งสองได้เริ่มผสานเข้าหากันโดยไม่ได้ตั้งใจทางฝั่งของเอเคเซียสมรภูมิภาคพื้นดินตอนนี้ต้องประจันหน้ากับทัพอสูรของเหล่าเดสเปียที่เพิ่งจะสามารถบุกรุกเข้ามาได้ เพราะพลังของคอสโมคอร์ตอนนี้อ่อนแรงไปมากทำให้ปราการหมอกแซคเก็ตซับมิดจางลง
君を見つけた知らない場所で、静寂の中で君の声が聞こえた。砕けた夢の中で君を見つけた。流れるようなささやきの中で、君の笑顔は風の中の幻、痛みの始まりという歌、果てしない灰色の中で手を伸ばし。